สวยเก๋ทุกมุม เปิดบ้านเสนาลิงพิธีกรคนดังอารมณ์ดีบ้าน หลังใหญ่ดีไซน์เก๋สระว่ายน้ำสวยบรรยากาศรีสอร์ทสุดๆ เป็นพิธีกรรายการที่มีงานแน่นๆอีกคนของวงการบันเทิงสำหรับเสนาลิง หรือสมเกียรติ จันทร์พรามเรียกว่าประสบความสำเร็จใจสายอาชีพมากๆ จะเห็นว่าเสนาลิงขึ้นแท่นเป็นพิธีกรหลายรายการด้วยกัน โดยเฉพาะในค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Workpoint ที่เจ้าตัวรับหน้าที่ไปกว่า 5 รายการแล้วบอกเลยว่าคิดทองสุดๆ ในด้านของครอบครัวต้องบอกว่าเป็นครอบครัวคนบันเทิงที่อบอุ่นมากๆ หลังแต่งงานกับมดอารดามา 17 ปีมีลูกสาวหนึ่งคนน้องนกยูงน่ารักสวยเก่งมากๆ โดยเฉพาะด้านกีฬาและเป็นภาพที่คุ้นชินตาแฟนคลับมากๆ หากใครติดตามไลฟ์สไตล์ของครอบครัวนี้จะเห็นภาพของพ่อแม่ลูกแท็กทีมไปเที่ยวต่างประเทศกันบ่อยมาก และอีกหนึ่งความสำเร็จของเสนาลิงที่ทำเพื่อครอบครัวนั่นคือการสร้างบ้านหลังใหญ่ หลังงาม เพื่อภรรยาและลูกๆ ต้องบอกว่าบ้านดีไซน์เก๋มากตกแต่งได้อย่างลงตัวมากๆ และที่หลายคนเห็นแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวว่าสวยมากๆ นั่นคือสระว่ายน้ำขนาดกลางอยู่ในตัวบ้าน ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมาก เหมือนอยู่ในรีสอร์ทหรูระดับ 5 ดาวเลยทีเดียว